สวัสดีครับพบกับช่องไกเออาสาพาเที่ยวอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนเช้าวันที่ 30 ตุลาคมนะครับเอก็จะพาเพื่อนๆปั่นจักรยานไปไหว้ หลวงพ่อพระกาฬที่วัดกลางบางซื่อจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาถึงที่วัดกลางบางซื่อแล้วนะครับสำหรับประวัติของวัดกลางบางซื่อเนี่ยก็สร้างขึ้นในพ.ศ. 2321 นะครับสมัยพระเจ้าตากสินนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้จะอยู่ระหว่างกลางกับวัดหัวเมือง ปัจจุบันคือโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ แล้วก็วัดท้ายเมืองที่อยู่ทางทิศใต้ของวัดกลางบางซื่อนะครับ วัดแห่งนี้ก็เลยได้ชื่อว่าวัดกลางนะครับ และประกอบกับอยู่ตรงปากคลองบางซื่อด้วยก็เลยได้ชื่อว่าวัดกลางบางซื่อนะครับ สำหรับวัดกลางบางซื่อแห่งนี้ก็จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งชื่อหลวงพ่อประกาศที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆที่ถ่ายเพื่อนๆได้ชมนะครับ ลักษณะจะเป็น รูปลักษณะพระพักตร์ท่านอาจจะคล้ายๆกับเจ้าพ่อพระกาฬที่จังหวัดลพบุรี ตามตำนานก็คือพระองค์ท่านลอยน้ำมาติดบริเวณปากคลองบางซื่อมานานมาแล้ว แล้วชาวบ้านก็ได้อัญเชิญท่านขึ้นประดิษฐานที่หน้าอุโบสถวัดกลางบางซื่อนะครับ ประวัติก็จะคล้ายๆกับองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ก็พระประธานในโบสถ์ของวัดกลางบางซื่อนะครับ นอกจากนี้ที่วัดกลางบางซื่อก็ยังมีอัฐิของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ ซึ่งพระครูสิริบุญญาภินันท์อดีตเจ้าอาวาสวัดกลางบางซื่อท่านได้ไปขออัฐิ คุณพุ่มพวง ดวงจันทร์มาไว้ประดิษฐานไว้ที่หลังวัดนะครับ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเสี่ยงโชคเองก็แนะนำนะครับ ถ้า ไม่สะดวกจะเดินทางไปไกลไปถึงวัด ทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีก็สามารถมาที่วัดกลางบางซื่อใกล้ๆกรุงเทพได้ครับ ระหว่างเดินทางกลับบ้านนะครับ เอก็แวะ รับประทานอาหารกลางวันที่ หับเผย แอด ริมน้ำนนท์ก็อยู่ตรงข้าม เรือนจำกลางบางขวางเส้นถนนหมายเลข3110ก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารนะครับ ที่เอเคยไปถ่าย YouTube เมื่อ2 ปีก่อน บรรยากาศตอนนี้ตรงนี้ร่มรื่นมากครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาลมเย็นสบายครับ ครับเอก็สั่งเกาเหลาเนื้อแล้วก็ข้าวเปล่าน่ากินมากเลยนะครับเนี่ย นี่ครับกาแฟ ร้านหับเผยนะครับ อร่อยมากครับรสชาติกลมกล่อม ที่เขาบอกว่าร้านก็เปิดมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับ ก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจจุดใหม่ของเมืองนนทบุรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองนนท์แถวตลาดขวัญก็แนะนำนะครับห้ามพลาดนะครับเลี้ยวขวามานิดนึงเส้น3110ไปทางสะพานมหาเจษฎานะครับแล้วก็ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้ก็บรรยากาศหน้าร้านนะครับ ริมถนนหมายเลข3110นะครับครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเออาสาไปเที่ยวด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนั้นต้องห้ามพลาดนะครับครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ